ช้อยมาครับ
ยังเอาเอานะ
รอน้ำก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
จะมีหมูเด้งเนาะ ถ้ามีหมูเด้งตอบเลยเนี่ยพี่บาสเขาจะไม่ได้ตอบคอควายนะเขาตอบอะไรเมื่อกี้
น้องบาสตอบอะไรครับ
ก็ออกไปไง
ตัวเมื่อกี้มันปี
ผมให้เวลาอีกสิบวิ
หก
สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวประกาศกันไปดิ
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะง่ายง่ายไม่ต้องคิดเยอะ
เก้า แปดหนึ่งสองสาม
จำชื่อไม่ได้
กูยังอ่านไม่หมดเนี่ย
งานก็ต้องทำแต่เรายัง สวัสดีครับผมทิวนะครับวันนี้อยู่กับรายการติดLEN โปรเจกต์ Internship ซีซั่นนี้นะครับเราจะพามาเล่นกิจกรรมต่างๆกับอาชีพต่างๆและอาชีพที่ผมจะเป็นในวันนี้นะครับก็คือ เป็นคุณครูครับ และมีคุณครูจะขาดนักเรียนไปไม่ได้งั้นเรามีนักเรียนหัวกะทิจากพี่ๆทีม production สุดเท่พร้อมเจอกันแล้วใช่ไหมครับไปชมกันเลย
หอนหรืออะไรเนี่ย
งั้นเดี๋ยวให้นักเรียนคนแรกแนะนำตัวก่อนได้เลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอิทธิกรนอนหงายครับผม
น้องอิทธิกรนะครับ
ครับผม
คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะปุ๊กปิ๊กดาวดาวประจำซอยค่ะลืม
น้องปุ๊กปิ๊กนะครับคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ น้องลูกหนุ่ยครับจาก production เป็นช่างภาพครับ
น้องลูกหนุ่ยนะครับ
สวัสดีครับต้นครับเคทีฟครับ
เขินเลย
น้องต้นนะครับเนื่องจากเกมในวันนี้เป็นเกมเกี่ยวกับคำถาม
ไม่มีอะไรเลย
ผมอยากรู้ว่านักเรียนทั้งสี่คนเนี่ยเก่งวิชาอะไรมากที่สุดครับที่เรียนมาเชิญน้องต้นตอบก่อนได้เลยครับ
ศิลปะครับ
ศิลปะน้องหนุ่ยครับ
ภาษาอังกฤษครับ
นี่ อย่างสีเหลือง
Yellow ครับ
สีเขียว
อ่า
Green ครับ
ค่ะ
โอเคแค่นี้แหละครับแล้วน้องปิ๊กล่ะครับ
สารแหน่ค่ะ วิชาสหกรณ์ชาวบ้าน
วิชานี้น่าจะไม่มีหลักสูตรนะครับ
พอแล้ว
แล้วน้อง
ผมเก่งคณิตครับผม้
โอ ยหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ครับ
สองครับผม
สองบวกสอง
สามครับผม
ได้เหรอ
พร้อมกันยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วครับผม
พร้อมนะครับถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราฟังกติกากันเลยครับ ไปกันเลยกติกาการเล่นให้นักเรียนทั้งหมดแข่งกันตอบคำถามโดยจะมีทั้งหมดห้าวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยการงานอาชีพและสุขศึกษาสามารถเลือกได้ว่าจะเอาวิชาอะไรก่อนแต่ละวิชาจะมีทั้งหมดสามคำถามเรียงลำดับง่ายกลางยากเมื่อพิธีกรอ่านคำถามเสร็จจะให้สัญญาณในการยกมือใครยกมือเป็นคนแรกจะได้ตอบก่อนสามารถตอบได้แค่คนละหนึ่งครั้งคะแนนจะไล่ระดับตั้งแต่ง่ายหนึ่งคะแนนกลางสองคะแนนและยากสามคะแนนเล่นจนกว่าจะครบทั้งหมดห้าวิชาคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดสามลำดับสุดท้ายจะโดนทำโทษ จากที่ฟังกติกามานะครับมีทั้งหมดห้าวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ภาษาไทยการงานอาชีพและสุขศึกษาเดี๋ยวจะให้ Lady First เลือกก่อนเลยครับน้องหนุ่ยครับ
อาชีพ
เอาวิชาอะไรครับ
เอาสุขศึกษาก่อนเลย
เออ
สุขศึกษานะครับกับโจทย์ข้อแรกนะครับวิชาสุขศึกษาภาพในข้อใดเป็นอวัยวะระบบหายใจช้อยมาครับ
แล้ว อุ้ยน้องหลุย
ยังเอาเอานะ
รอน้ำก่อนครับ
อ้าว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 
เออเอา เอางี้ดีกว่า
รอน้ำก่อนครับ
คือถ้าใครยกก่อนตัดสิทธิ์เป็นเป็นเป็นไอ้นี่นะเออเป็นเอาสุดท้ายนะ
ตัดสิทธิ์นะตอบตอบคนสุดท้ายนะ
ได้หนึ่ง สอง สองยังยังตัดสิทธิ์หมดเลยเนี่ย
ซ้ำ
ได้พี่บาสคนแรก
ข้อที่สาม
เชิญน้องฟ้าก่อนคนแรกครับ
ขอไข่ครับปอด
ขอไข่นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ๋อ
งั้นงั้นเราก็ต้องยกเลยก็ได้
อะไรวะ
เรามาต่อกันข้อสอง อาหารในข้อใดที่เสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพของระบบไหลเวียนเลือดได้ดีที่สุด
อ่า
ช้อยมาครับ
ใช่ครับผม
หนึ่งสองสาม น้องปีครับ
ขอไข่ค่ะ
เฮีย กูยังไม่เตรียมตัวเลย
ขอไข่เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอา
อ่ากูรู้แล้ว
หนึ่งสองสาม น้องหนุ่ยครับ
งองูครับ
ผิดครับผม
ผิด
งองูเป็นคำตอบที่
ถูก ถูกอ้า
ถูกต้องครับ โอ้ยทำไมถึงตอบงองูครับ
ก็มันมีผลไม้ก็เหมือนระบบขับ
เอ
อ๋อมันมีมันมีครบ
ถ่ายนมเปรี้ยวข้าวอะไรเงี้ย
อืม
ผัก
บอกแล้ว
ข้าวนมเปรี้ยวผักผลไม้มันเหมือนมีของครบห้าหมู่แล้วอะ
หูยถือว่าเป็นเด็กเก่งมากไม่สมกับสมกับที่
ไม่สมอ่ะ
หลอกด่ากู
สมกับที่คัดว่าเป็นเด็กกะทิของเราจริงๆต่อไปข้อสุดท้ายนะครับจงเรียงลำดับขั้นตอนการช่วยชีวิตของผู้ป่วย
เรามาตอบค่ะ
โอ้โห
เคยช่วยชีวิตใครกันมาไหมครับอ่า
ใช้ชีวิตตัวเองยังไม่รอดเลย
แต่จะบอก แต่จะบอกจะช่วยแต่ตัวเองอ่ะได้ไหม
เนี่ย
ช้อยมาครับ หนึ่งสองสาม น้องหนุ่ยครับมีเวลาตอบสามวิครับ
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง สอง
ตอบครับขอไข่
ผิด
ขอไข่เป็นคำตอบที่ผิดครับ หนึ่งสองสาม น้องต้นครับ
คอควายครับ
คอควายเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ทำไมถึงตอบคอควายครับ
เพราะว่าอย่าง
เห็นคำตอบแล้ว
ไม่อย่างแรกก็ต้องดูก่อนว่าแบบชีพจรเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ดูแบบ
อ่า
เขาหายใจอยู่ไหม
Challenge ครับคุณครูครับผมขอ
ไอ้เฮียแบบอันจริงอะ
challenge ครับ
ข้อเดียวกันตอนแรกเราเดินเราแบบเราเจอรถชนเฮ้ยเฮียเขาสองคนแม่ง
เออ challenge ไหม challenge ไหมอ่ะ
หายใจโรยรินไว้เฮียแล้วข้อห้าต่อ
คำตอบของคุณครูถือว่าเป็นที่
อ๋อ
ก็ไอ้เฮียกดหน้าอกดูสุดท้ายกูไงตะโกนให้คนช่วยไงเห็นไหมกูทำไม่ได้ไงไอ้เฮีย
แล้วรู้ไหมครับว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์ต่อหน้าเราต้องโทรเบอร์อะไรครับ
หนึ่งหกหกเก้า
หนึ่งหกเก้า
อุ้ยฉลาดนี่ครับ
อ่า
แต่หนึ่งหกเก้าเที่ยงคืนรับไม่ได้นะครับ
เออ
อ่ะทำไมครับ
เขาต้องไปแจ้งตำรวจก่อนผมลองมาแล้ว
อ่าไปดูคะแนนในวิชานี้กันดีกว่าว่าใครได้กี่คะแนนบ้างไปเลยครับ เดี๋ยวให้คนที่คะแนนมากที่สุดเนี่ยเลือกวิชาต่อไปได้เลยครับ
อ่า
วิทยาศาสตร์ครับ
โอ้ทำไมถึงเลือกวิทยาศาสตร์ครับ
ไปเว้ย
คู่แข่งในการยกมือน่าจะน้อย
งั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อแรกกันดีกว่าครับสัตว์ชนิดใดไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ไม่ใช่
ตอบแบบไม่ต้องดู choice เลยได้ไหม
อ่ามันจะไม่มีคำตอบในนั้นนะดิ <laughs> ช้อยมาครับ
โอ้โหยาก
หนึ่งสองสาม นักเรียนปิกครับ
ถ้าโอ้โห
หนึ่ง
อึ่งอ่างก็ได้กอไก่
อืม
ถูกต้อง
ว่าอย่างเงี้ย
อึ่งอ่างเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
ฮะ
ทำไม
เฮ้ย
ทำไมถึงตอบอึ่งอ่างครับ
ไม่รู้
มันไม่มีนม
ฉันไม่รู้อ่ะกลัวที่สุดคืออึ่งอ่างไงฉันตอบอะไรที่มันน่ากลัวที่สุด
ใกล้ ใกล้ชิดใกล้ชิดสุดนั่นอึ่งชัยโยอะครับ
น่าจะมีหมูเด้งเนาะ ถ้ามีหมูเด้งตอบเลยเนี่ย
หมูเด้งเลี้ยงลูกด้วยนม
รู้แล้วชอบเฉย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หมูเด้งที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะ
ๆพอ
หมูเด้งที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะ
ไปต่อไปต่อไปได้ไป
น่าจะมี
หมูเด้งที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวนะ
ข้อต่อไปครับ ข้อใดเป็นชนิดของเมฆที่ทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองช้อยมาครับ หนึ่งสองสาม น้องหนุ่ยครับ
คอควายครับ
คอควายเป็นคำตอบที่ผิดครับ
คนฟ้า
เอ้ยสลับได้ไหมว่ามองไม่เห็นกูยกแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรออ๋ออันนั้นเหมือนตอนจะเย็นหรือว่าตอนตอน
ไม่ใช่ครับ หนึ่งสองสาม น้องปีครับ
ก็ไก่ค่ะ
กอไก่เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เก่ง
เริ่มมาว่ะ
ทำไมถึงตอบกอไก่ครับ
เพราะหนุ่ยกระซิบเมื่อกี้
ไม่มันสวยดี
กูก็ไม่ได้เครดิตอยู่ดี
เพราะว่า
มันสวย
เมฆคิวมูโลนิบัส
พี่บิ๊กนำแล้วอะ
จริงเหรอโหเอาอ่ะ
เมคคิวมูโรนิสบัต
ที่เป็นข้อกอไก่นะ
นิม นิมคิวมูโรนิมปัส
เดี๋ยวครูครูจบจากมหาลัยไหนคะเนี่ย
อะไรนะ
ไม่เก่งภาษาไทยกูจบจากออกฟอร์ด
คิมโรนิปัส
ไม่ถ้ามึงยังอ่านไม่ได้มึงใส่แว่นซะมึงเอาแว่นไปเลยผมทำไม ตอบแค่นี้
ขอตอบได้ไหมข้อต่อไปนะ
เออ
อ่า
เพิ่งยกนะเอออย่าเพิ่งยกนะ
เราไม่เราไม่ไม่ไม่ต้องไม่ยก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 
อ่าได้
ได้
โอ้
ได้
ค่อยยกเออ
ยตอบสี่ข้อแล้วเนี่ย
ข้อยากใช่ไหม
เออเขายากมึงตอบเลย
อ่าข้อยากอ่ะ
งั้นขอข้อต่อไปนะครับจงเรียงลำดับระบบสุริยะให้ถูกต้อง
โอ้ถนัดเลย
โอ้โหถนัดเลยเนี่ย
ถนัดเลยถนัดเลย
ช้อยมาครับน้องบาสครับตอบครับ
โอ้โห
หนึ่ง
ขอไข่ครับผม
โอ้ ถือว่าเก่งจริงขอไข่ถูกต้องครับ
อ๋อ อ่า
ทำไมถึงตอบขอไข่ครับ
ผมดูแค่ดาวอังคารแล้วก็ดาวสุดท้ายแล้วเนปจูนครับผม
อ่าอะไรดาวอังคารอยู่ตรงกลางนะ
นี่ ไหนลองไล่
เออน้อยสุดละ
ไล่ดาวตั้งแต่ ดาวแรกถึงดาวสุดท้ายให้ฟังหน่อย
ผมไล่ไม่ถูกหรอกผมดูแค่อังคารแล้วก็เนปจูนอ่ะดาวสุดท้ายดวงสุดท้ายเป็นเนปจูนนะครับผม
เอ้ ย
ลองจากลองจากโลกยังเป็นดาวอังคาร
พูด เออ
เขามั่วฉันว่าเขามั่วเขาถูกเหมือนกัน
เฮ้ยเขารู้ความร่วมตัวเยอะ
มาดูคะแนนในวิชานี้กันเลยครับว่าใครได้กี่คะแนนบ้าง งั้นคะแนนเท่ากันอย่างนี้ใครจะเป็นคนเลือกวิชาข้อต่อไปดีครับ
พี่พี่เสียสละให้ผู้ชาย พี่เสียสละให้ผู้ชาย
เอายากที่สุดมาเลยครับผม
เออ
คณิตศาสตร์แล้วกันครับคำถามข้อแรกถ้าคุณหมอให้ยามาสามเม็ดตอนเวลาบ่ายโมงแล้วคุณต้องกินยาทุกครึ่งชั่วโมงคุณจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะกินยาหมด ช้อยมาครับ หนึ่งสองสาม
กอไก่ครับชั่วโมงครึ่ง
กูยัง
จำชื่อไม่ได้
กูยังอ่านไม่หมดนะ กูยังแบบฮะ
ตอบแล้วชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งผิดครับ หนึ่งสองสาม น้องปีครับ
ชอบคอควายเพราะว่ามีชอบว่าชื่อจริงพี่ชื่อคิดตันเนี่ยก็เลยเอาคอควาย
ดาว
ถูกต้องครับผม
เกี่ยว
ขอควายเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ย
ชาติตรงไหนวะ
อุ้ยเก่งว่ะ
คิดตัน
ซึ่งการคิดคำตอบมันไม่ make sense กันเลยครับ
เออ
ข้อที่สองกันเลยครับ
กูที่โหลไอสัตว์กูที่โหล กูต้องตั้งใจตั้งใจเรียนแล้ว
จากรูปจะพับกระดาษกล่องสี่เหลี่ยมได้ออกมาตามข้อใดช้อยมาครับ
อืม
อืมไม่ใช่ยากยาก
มา มา
หนึ่งสองสาม น้องต้นครับ
ขอควายครับ
ขอควายเป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอ้ยงง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขอผิดครับ
เฮ้ยกูไม่ตอบกูไม่ได้จะจะตอบงองู
ผิดครับ ไม่ทันครับไม่ทัน หนึ่ง
ไอ้เหี้ยเสือกถูก
หนึ่ง
งอแล้ว
สองสาม เอาใหม่ครับขออีกรอบมองไม่ทันครับ
พี่บาส
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้โห
น้องต้นครับ
งงครับ
น้องหนุ่ยครับ
โอ้โห
งองู
งงกูครับ
งองูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เฮ้ยแล้วทำไมกูตอบคอควายอ่ะ
ทำไมถึงตอบงองูครับ
ก็ไอ้ต้นพูดเมื่อกี้ลอกกันบ้านเพื่อน
ไม่รู้เพื่อนบอก
เด็กหลังห้อง
โอ้
สำหรับข้อสุดท้ายนะครับจงหาผลรวมของดอกไม้ทั้งสาม
อยู่นิ่งๆก่อนนะ
ข้อนี้ไม่มีช้อยให้เลือกนะครับ
ก็ต้องคิดก่อนเลย
อ่ะน้องหนุ่ยครับ
ผลรวมสามเลย
ผลรวมของดอกไม้ข้อสุดท้ายครับ ได้เท่าไหร่ น้องหนุ่ยหมดสิทธิ์ตอบครับ
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้เหี้ยเออ
หมดแล้วครับ
หกครับ
ไม่ใช่ครับ เหลือน้องปิ๊กกับน้องต้นครับ
ทำไม มันมันยากอะพี่โง่อันเนี้ยแป๊บนึงนะ
ผมให้เวลาอีกสิบวิ
หก
สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวประกาศกันไปดิ
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะ
เก้า
เก้าสิบ
ง่ายง่ายไม่ต้องคิดเยอะ
แปด
เจ็ด
น้องต้นครับ
สามสิบสี่ครับ
ผลรวมของดอกไม้ทั้งสามดอกนะครับ
ผมผมแล้วผมแล้ว
รอกันครับ เหลือน้องปิ๊ก
อ๋อ
น้องปิ๊กตอบครับ
ยี่สิบสี่
ผิดครับ
เอ้าห้า
ไม่มีใครถูกสักคนเดี๋ยวผมเฉลยดีกว่า
อ้าวเออมึงเฉลยตั้งนานกูปวดหัว
หนึ่งร้อยห้า
ดอกลิลลี่
หนึ่ง
หนึ่งร้อย
เท่ากับยี่สิบ
ร้อยหนึ่ง
อ๋
ครับ
โอ้ยร้อยหนึ่งโอ้โหย
อ
ส่วนดอกทานตะวันเท่ากับสองในรูปนั้นข้อสุดท้ายดอกทานตะวันเหลือดอกเดียวเท่ากับหนึ่ง
เหลือหนึ่ง ก็หนึ่ง
อ่า
อืม
ส่วนดอกสีม่วงเท่ากับห้าคำตอบข้อนี้เป็นร้อยหนึ่งครับไปดูคะแนนในวิชานี้กันดีกว่าว่าใครได้กี่คะแนนบ้างไปเลยครับ
คิดเหมือนกัน
ให้พี่หนุ่ยเลือกดีกว่าว่าข้อต่อไปวิชาอะไรครับ
มันเหลืออะไรนะมันเหลืออะไรนะฮะ
เหลือวิชาภาษาไทยกับการงานอาชีพครับ
การงานอาชีพ
อืม
ข้อแรกนะครับช้อนปลูกคือภาพใดช้อยมาครับ หนึ่งสองสาม
ขอไข่ครับผม
น้องบาสครับ น้องบาสขอไข่เป็นคำตอบที่
ไม่เขาเขาเขาบังอาจารย์เลย
ถูกต้องครับ
เขาบังอาจารย์
ทำไมถึงตอบขอไข่ครับ
ทำไมหลังๆ
ก็ช้อนไงครับผม
แล้วมันตอบข้อหนึ่งไม่ได้ข้อกอไก่
มันบ้าคะแนนจังวะ
ค่ะพี่บาสก่อน
ไม่ได้ครับช้อนเหมือนกัน
ผมเคยปลูกผักตั้งแต่เด็กแล้วครับผม
โอ้โ
ผักอะไรครับ
อยาก
หผักอะไรครับผัก
ผักอะไร
ความ
อะไร
ปลูกต้นกัญชาครับผม
โอ้โห <laughs>
มาข้อที่สองครับ จากรูปสัญลักษณ์การซักผ้าหมายถึงอะไรก่อนที่ไปคำถามนะเคยซักผ้ากันไหมครับ
เคยกูซักทุกอาทิตย์
รู้รู้ไหมว่าสัญลักษณ์แตกต่างสัญลักษณ์
รู้ไปเลยกูตอบกูจะคะแนน
ซักซักมือป่ะ
พร้อมนะครับ
มือ
ช้อยมาครับ หนึ่งสองสาม น้องหนุ่ยครับ
เฮ้ยคุณครู
หนึ่ง สอง
ตอบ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 
ตอบว่า
ขอไข่กูไม่เคยเห็นภาพนี้
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
กูไม่เคยเห็นภาพนี้เลยแล้วกูออกตัวตั้งเยอะเฮีย
หนึ่ง
กูซวยเลย
สองสาม น้องปิ๊กครับ
คอควาย
คอควาย
เขาว่าชอบคอควาย
คิดท่าน
<laughs> คิดตั้นคิด
คอควายยังไม่ถูกครับ
ว้า
พี่พานมา
หนึ่งสองสาม
ไม่ใครก็ใครวะเฮีย
น้องบาสครับ
งงครับผม
นี่
งองูงองูเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
คะแนนนำแล้วคะแนนนำแล้วคะแนนน
เคยเห็นสัญลักษณ์นี้หรือเปล่าครับ
ไม่เคยครับแต่แต่เดาครับเป็นซี่ๆน่าจะเป็นลาว
อู้ถือว่าทฤษฎีใช้ได้ครับวันที่คำถามข้อสุดท้ายครับของวิชานี้ จงบอกชื่อพืชผักสวนครัวทั้งสี่ชนิดให้ถูกต้อง
ำอือหือ
ข้อนี้ไม่มีช้อยให้เลือกนะครับ
อ้าว
หนึ่งสองสาม น้องบาสครับ
พี่บัสพี่บัสรู้
โหระพาครับ พริก
กะเพราเปล่าแถบ
พริกอะไร
กะเพรา
พริกชี้ฟ้า อันนั้นไม่ใช่คะน้ามันต้นต้นอะไรวะ ขอข้ามก่อนได้ป่ะแล้วก็อันขวาขึ้นช่ายคำตอบ
ตัวคำตอบอีกรอบครับ
มันตอบไปแล้วดิ
โหระพาพริกคะน้าขึ้นช่าย
โหระพาพริกคะน้าขึ้นช่ายเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องแล้ว
สามคะแนนนะผม
มาดูคะแนนในวิชานี้กันเลยครับว่าใครได้กี่คะแนนบ้าง วิชาสุดท้ายนะครับ เป็นวิชาภาษาไทย
อ่า
มีใครเก่งภาษาไทยไหมครับ แต่คุณครูไม่เก่งนะครับผมพูดเล่น เมคิวมูโลนิสบัสเมคิวมูโลนิสบัส
พี่บิ๊กนำแล้วอะ พี่บิ๊กนำแล้วอะ
กำลังจะบอก
มาที่ข้อแรกดีกว่า จากวรรณคดี สุนทรภู่เป่าอะไร ช้อยมาครับ
เป่าขลุ่ยนี่ฮานะ
หนึ่งสองสามหนึ่งสาม นักเรียนต้นครับ
ไม่ได้เป่าครับ
อุ้ยทำไมถึงไม่ได้เป่าครับ
เพราะสุนทรภู่เป็นคนแต่งพระอภัยเป็นคนเป่า
เอ้ ย
ง่ายๆนะเก็บง่ายๆนะเก็บ
ถูกต้องครับ
ไม่พี่บาสเขาจะไม่ได้ตอบคอควายนะเขาตอบอะไรเมื่อกี้
น้องบาสตอบอะไรครับ
ปี
ก็ออกควายไง
ตัวเมื่อกี้มันปี
ตอบแตงไงตอบแตงไง
เมื่อกี้บอก
เป่าแต่
ถ้าเป่าขุยนะฮะ
ไม่
เขาไม่เขาไม่พูดหรอกถ้าเป่าขุยกูรู้เลย
ดูเวอร์ชัน มาต่อข้อที่สองกันเลยครับ
ยากแล้ว
อ่า
ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่า กินปูร้อนท้อง
กินปูนลูก
กินปูนร้อนท้อง
กินปู
นักเรียนสอนครู
กินปูน
ไอ้อันนี้ตัดออกนะฮาดีนะ
มึงจะกินปูซะแล้ว
อาจจะตัดออก
ข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่ากินปูนร้อนท้อง
อ่า
ช้อยมาครับ หนึ่งสองสาม นักเรียนปุ๊กครับ
ฮะ
ไม่ใช่นักเรียนครับ
ไม่รู้ ตอบเลย
ขอควายสิ
สองสามตอบครับ
ขอไข่ขอไข่
ไม่เอาไม่ชอบออกควายวะ
ไม่ไม่คิดตังค์แล้วเหรอ
เออ
ฮะ
ขอไข่นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
พี่หลงไหม
ไม่ทำไมถึงตอบขอไข่วะ
ทำไมถึงตอบขอไข่ครับ
มันผวนได้หลายอย่างเมื่อกี้ที่พี่ชอบกอไก่ที่มันไม่เอกไม่โทรไม่ตีอะไร
อ่า แล้วขอไข่อะไรครับ
แล้วเกี่ยวอะไรกับปูนร้อนทอง
เดี๋ยวไปต่อข้อสุดท้ายกันเลยครับจงหาพยัญชนะดอเด็กว่ามีทั้งหมดกี่ตัว
โอ้โห
อันนี้ไม่มีช้อยให้เลือกนะครับมาเลยครับ
โอ้โห โอ้โหไม่เห็นไม่เห็นแต่คอควายหมดเลยอะ
ผมตอบครับ
อ่ะ
เจ็ดตัวครับ
อุ้ย เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
เอ้ยทำไมเราเก่งอะ
ช่องเจ็ด
ต้องเจ็ดไงไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อืม
วันอันนี้ต้องยกให้เขานะเพราะเขาตอบข้อยากได้หมดเลย
ความรู้รอบตัวพี่เยอะมากวันนี้
ไอ้อันนี้ อันอันนี้คืออันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
จีบ
ชมมาชมชม
ชมเหรอ
ไปดูคะแนนในวิชานี้กันดีกว่าว่าใครได้กี่คะแนนบ้างไปเลยครับ
ไม่ไม่แต่เขามีคติประจำใจเวลาเข้างานเพราะอะไรพี่บาสบอกทำไมถึงต้องเข้างานเลขนี้
สามห้าไงมาเลขสามห้ากดเลขเจ็ดนะ
อ่า
แล้ววันที่เจ็ดเดือนหน้านี่ออกเลยไหม
อ๋อยังยังยัง
เดี๋ยวไปดูคะแนนรวมกันดีกว่าครับว่าใครได้เยอะที่สุดไปกันเลย ผู้ชนะนะครับได้แก่ น้องบาสครับ
ยื่นหน่อยได้ไหม
ห้ามา
ถือว่าเก่งมากเก่งเก่งมากครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ฝาก
แต่ผู้แพ้ของเรามีบทลงโทษนะครับบทลงโทษของเรานะครับลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
ฝากกินด้วย
มันมีกลิ่นดีมั้ยในเนี้ยมีดีมันจะสลับไม่มีเลย กินลงมาเนี่ยมีกลิ่นนี่นะตกมาที่มือเลยงั้นเดี๋ยวผมให้พี่ไปกินก่อน
เฮ้ยที่เห เหม็นเหม็นว่ะ
พี่กินพี่ปิ๊กกินก่อนเลย
อันนี้เหม็นน่ะเหม็น
พี่
ขอข้าวไปปากไปก่อน
พี่บิ๊กกูไว้ก่อนพี่บิ๊ก
ไม่ เขาสีเหมือนกันไงเดี๋ยวให้กินพร้อมกัน
อันนี้ขี้มูกแน่นอนสีเขียวนะว่า
ไออันนี้มันเหม็นเลยอ่ะ
พี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กกินก่อนครับ
ชิบหายแล้วทำไงดีวะอันนี้มันเหม็นอ่ะ
อาจจะอร่อยก็ได้
เอ้าอันนั้นอันนั้นสีเขียวเหมือนเลย
เอ้ยอร่อยว่ะเปรี้ยว
เอองั้นรอดละ
ขี้มูกไซนัสเปล่าวะนั่นน่ะ
ๆเอ้ยอร่อย
อ่าอร่อยเดี๋ยวให้พี่ต้นกับ
เปรี้ยว
พี่หนุ่ยกินพร้อมกันเลยครับวัดกันไปเลยว่าใครจะดวงดี
ๆแต่ทำไมมันกลิ่นเหม็นเนาะ
อืมของกูลายเยอะกว่ามึงอีก
มันไม่เกี่ยวที่ลายนะครับวันนี้
ชอบจริงชอบ
คนเหี้ยคนคนคนเหี้ย
รสชาติรสชาติเป็นไง รสชาติเป็นไง
ทำไมมันได้แต่ของอร่อยอ่ะ
มึงเหมือนเอาต้นไม้ทั้งป่ามาให้กูกินอะ แบบกลิ่นเขียวที่มีในชีวิตนี้ที่เคยเจอมามาอยู่ในเม็ดเนี้ย
ยากยาก
เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
วันนี้พี่ๆเป็นไงบ้างครับความรู้ถือว่าได้วัดระดับความรู้ตัวเองไหมครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้ยากแต่ว่ายกมือไม่ทัน
อันนี้ยกทันแต่ครูไม่เห็น
แต่มึงก็เป็นที่หนึ่งนะ
ก็เป็นที่หนึ่งในดวงใจทุกๆคนใช่ไหมล่ะ
นี่ <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ อี พี หน้าเราจะเป็นอาชีพอะไรต่อก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์นะครับผมสี่สี่ป่ะ
เดี๋ยวตอนนี้
อุ้ย
ก็เก่งอยู่นะ
สี่แปดสี่แปด
โอ้โห
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ครับ
ใครยังชนะล่ะ
ก็แถมให้กูแถมให้สองตัวไงเลอะเลอะอะไรไม่เอาเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าพี่ไอ้นะ
สองตัวก็สี่สิบหก
อ่ะ
นี่ครับอันนี้ไม่เป็นขี้มูก
ลดเลยนะ
รู้ไหมพี่บาสจะพูด
ไม่มึงก็กู
มีกลิ่นนี่ไหม
พอมันพูดปุ๊บมันตกมาที่มือกูเลยอ่ะ
เป็นว่า ถ้าได้ดีสามวันนี้ก็
อันนี้กลิ่นมะเฟืองเหรอวะขมๆหวาน
<laughs>
ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์มันไม่ทำมะเฟืองหรอกเฮีย
ช้อนปลูกภาพคือข้อใด
ช้อนปลูกคือภาพข้อใด
ช้อนปลูกคือภาพข้อใด
กูคือภาพใด
อ๋อโอ้โหหนึ่งหกแปดเวอร์ชันครับผม
อ่า
ทำงานจบจบไวครับผม
ตัดต่อ
ตัดต่อครับผมเฮ้ยเอาเอาไว้ด้วยนะเนี่ยเอาไว้ด้วยนะจะตัดออกนะไอไอไอคนตัดอะ